สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกๆท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่โลกของนิยายเสียงสุดเข้มข้นกับ KENNOVELS STUDIO หากคุณเป็นคนรักนิยายแนวแฟนตาซี ผจญภัยดราม่าความรักสืบสวนหรือข้ามมิติเราขอนำเสนอนิยายเสียงที่ให้คุณได้ดื่มด่ำกับเนื้อเรื่องเสมือนหลุดเข้าไปในโลกของตัวละครจริงๆของโลก นิยาย อย่าลืม กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดตอนใหม่ๆ และเรื่องใหม่ๆ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราสร้างสรรค์นิยายเสียงดีๆ และนำเสนอเรื่องราวสุดเข้มข้นให้คุณได้รับฟังกันต่อไปขอขอบคุณทุกๆกำลังใจและกดติดตามช่องของเรา เชิญรับฟังกันได้เลยค่ะ ความเดิมตอนที่แล้ว สิ้นเสียงประกาศพื้นดินพลันสั่นสะเทือนปรากฏอัครโบราณเรืองแสงสีทองหมุนวนกลางอากาศ เส้นสายพลังหยินหยางกระจายออกไปทั่วบริเวณปรากฏเงากระเรียนหงอนแดงขนาดมหึมากระพือปีกเหนือท้องฟ้าเธอตะโกนเสียงดังกึกก้อง หิมะโปรยปราย ปรากฏกระบี่น้ำแข็งสีเงินสะท้อนแสงเจิดจ้า หลานเยเว่สะบัดกระบี่ออกไปชั่วพริบตาเดียวยอดน้ำแข็งแหลมคมพุ่งออกไปเป็นห่าฝนเมื่อกระเรียนหงอนแดงกระพือปีกสามครั้งเสียงเสียดแทงผ่านอากาศอันเยือกเย็น น้ำแข็งก่อตัวเป็นหมื่นกระบี่สะท้อนแสงเจิดจ้าความเย็นและเยือกเข้าครอบงำพื้นที่หมอกน้ำแข็งลอยคลุ้งไปทั่วบริเวณ สายลมพิฆาต หลานเยเว่ส่งเสียงต่อแล้วก้าวเท้าหนึ่งก้าวไปข้างหน้า แล้วบิดข้อมือเล็กน้อยปรากฏเงากระบี่สีทองหมุนควงกลางอากาศ ก่อนพุ่งทะยานออกไปเส้นสายสีทองเป็นเส้นสายที่รุนแรงฟาดฟันอากาศราวกับคมมีดที่ไม่มีวันมองเห็นเกิดเสียงดังสนั่นด้วยแรงกดดันจากลมปราณพุ่งออกไปราวกับว่าพายุเฮอริเคนเสียงกระบี่ตัดอากาศแหวกเป็นเส้นตรงใบไม้ที่ปลิวอยู่กลางอากาศถูกเฉือนขาดเป็นเสี้ยวในพริบตากระบี่น้ำแข็งและกระบี่ลมหมุนวนรอบตัวเธอก่อเกิดเป็นพายุพลังหยินหยาง หยินหยางรวมเป็นหนึ่งกระเรียนเหินฟ้า พอเธอเอ่ยกระเรียนเหินฟ้าร่างเธอลอยขึ้นกลางอากาศพลันปรากฏวงแหวนสีทองและสีเงินหมุนรอบตัวเธอ แรงกดดันมหาศาลแผ่ซ่านไปทั่วลานฝึกเกิดการสั่นสะเทือน ก่อเกิดพายุสายลมและเกล็ดน้ำแข็งรวมตัวกันเป็นยันหยินหยางสองแสงสะท้อนไปทั่วบริเวณขณะที่ร่างของหลานเยเว่ค่อยๆลอยขึ้นจากพื้นเธอเหยียดแขนออกกระบี่ในมือของเธอเปล่งประกายเจิดจ้าสะท้อนกับแสงตะวัน ทุกคนในลานฝึกมองดูเหตุการณ์ตรงหน้าด้วยความตกตะลึงนี่ไม่ใช่เพียงกระบวนท่าทั่วไปแต่มันคือการปลุกพลังที่หลับไหลในตัวหลานเยเว่และเป็นสุดยอดกระบวนท่าแห่งกระเรียนหยินหยาง อาจารย์เหยียนฉางเอ่ยด้วยเสียงหนักแน่นภายในพริบตาเดียวทุกสิ่งเงียบลงหลานเยเว่ค่อยๆลอยลงสู่พื้นพลังทั้งหมดสงบลงแต่ในอากาศยังคงมีแสงระยิบระยับของพลังหยินหยางที่หมุนวนอย่างสมดุลสุดยอดกระบวนท่ากระเรียนหยินหยางแห่งตำนานได้ถือกำเนิดขึ้นแล้วหลานเยเว่เธอเป็นศิษย์หญิงเพียงคนเดียวที่มีจิตวิญญาณของกระเรียนหงอนแดงพรสวรรค์อันหายากที่สามารถหลอมรวมพลังหยินหยางได้อย่างสมบูรณ์แบบอาจารย์เหยียนฉางจึงเลือกเธอเป็นตัวแทนของสำนักเพื่อฝึกสุดยอดกระบวนท่ากระเรียนหยินหยางขั้นสูงสุดแต่การได้รับเลือกนี้อาจจะนำพาทั้งเกียรติยศและความรับผิดชอบที่ได้รับมอบหมายและปกป้องชีวิตผู้คนมาสู่เธอ ตอนที่ 42 รุ่งอรุณแห่งการเปลี่ยนแปลง ตอนวิหคเพลิงเมฆาสวรรค์แสงแรกของวันใหม่เริ่มสาดส่องลงมาในลานฝึกศิษย์ทุกคนยืนเรียงแถวอย่างสงบวันนี้พวกเขาล้วนตื่นเต้นและตั้งใจกันเป็นพิเศษเพราะวันนี้คือวันที่พวกเขาจะได้รับบทเรียนใหม่หลังจากที่ฝึกวิชาของสำนักกันมานานหลายเดือนทุกคนคาดหวังว่าอาจารย์จะมอบความรู้ใหม่ที่จะช่วยพัฒนาศักยภาพของพวกเขาให้เติบโตยิ่งขึ้นณลานฝึกสายลมบางเบากลิ่นหอมของดอกไม้พัดผ่านตามสายลมอาจารย์และเหล่าศิษย์ทุกคนสวมชุดสีขาวอันวิจิตรงดงามยืนด้วยท่าทางสงบวาจาอันไพเราะและดูจริงจังดังขึ้นถึงเวลาแล้วศิษย์อันเป็นที่รักของข้า วันนี้พวกเจ้าจะได้พบกับอาจารย์ผู้มีความรู้ความสามารถที่ลึกซึ้งท่านผู้นี้จะมาช่วยพัฒนาทักษะของพวกเจ้าให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้นอาจารย์หญิงหยุดไปชั่วขณะกล่าวต่อท่านผู้นี้เป็นนักปราชญ์ผู้ยอดเยี่ยมและยังมีความสามารถที่หลากหลายแตกฉานในวิชาหลากหลายแขนงไม่ว่าจะเป็นอาวุธสั้นหรือยาวรวมถึงเวทโบราณลึกลับและมีสไตล์ที่เป็นเอกลักษณ์ไม่เพียงเท่านั้นท่านยังเชี่ยวชาญในคัมภีร์โบราณและศาสตร์ลับที่ไม่มีใครสามารถเข้าใจได้ วันนี้พวกเจ้าได้มาถึงจุดเปลี่ยนสำคัญของเส้นทางยุทธภพแล้วเสียงของอาจารย์เหยียนฉางดังก้องกังวานไปทั่วลานฝึกแววตาของเธอมองกวาดไปยังศิษย์ทุกคนราวกับจะตรึงพวกเขาไว้ด้วยสายตาข้าภูมิใจที่พวกเจ้าผ่านการฝึกที่ยากลำบากมาได้ แต่จากนี้ไปข้าจะส่งมอบบทเรียนที่สำคัญยิ่งให้แก่พวกเจ้าบุคคลนี้ข้าให้ความเคารพเหนือสิ่งอื่นใดเงาร่างหนึ่งปรากฏขึ้นเหนือท้องฟ้าบุรุษสูงวัยในชุดยาวสีขาวเงินลอยตัวลงมาช้าๆราวกับไร้น้ำหนักผมและเคราสีเงินของเขาปลิวไสวตามสายลมดวงตาคมกริบเปี่ยมไปด้วยปัญญาและประสบการณ์ ท่วงท่าองอาจสง่างามแม้จะไม่ได้ปล่อยพลังใดๆออกมาแต่กลับให้ความรู้สึกดุจขุนเขาที่ไม่อาจสั่นคลอนนี่คืออาจารย์ชางหูผู้เฝ้าหอตำราเก้ายุทธและเป็นผู้ดูแลคัมภีร์โบราณของสำนักอาจารย์เหยียนฉางกล่าวขึ้นด้วยเสียงหนักแน่นพวกเจ้าจงจำไว้ให้ดี อาจารย์ชางหูคือปราชญ์แห่งยุคผู้เป็นเสาหลักของสำนักเรามาเนิ่นนานเขากวาดสายตามองศิษย์ทุกคนก่อนกล่าวต่อเมื่อครั้งอดีตสำนักเราถูกศัตรูบุกโจมตีอย่างโหดเหี้ยมวิชายุทธมากมายเกือบจะสูญหายไปหากมิใช่เพราะอาจารย์ชางหูเป็นผู้รวบรวมตำรายุทธและรักษาคัมภีร์โบราณเหล่านั้นเอาไว้ สำนักเราคงไม่อาจยืนหยัดอยู่จนถึงทุกวันนี้เสียงกระซิบกระซาบดังขึ้นจากเหล่าศิษย์พวกเขารู้ดีว่าอาจารย์ชางหูเป็นผู้ดูแลตำราแต่ไม่เคยมีใครรู้ถึงอดีตของเขามาก่อนไม่เพียงเท่านั้น ข้าเองก็เคยเป็นเหมือนพวกเจ้าข้าเคยเป็นศิษย์รุ่นที่หนึ่งของอาจารย์ชางหูเสียงของอาจารย์เหยียนฉางหนักแน่นศิษย์ทุกคนตื่นตะลึงยิ่งกว่าเดิมข้าเองก็คือหนึ่งในศิษย์ของท่านข้าเติบโตขึ้นภายใต้คำสั่งสอนของท่านและข้าเป็นเช่นทุกวันนี้ได้ก็เพราะท่านเป็นผู้ขัดเกลาข้า ศิษย์ทุกคนเริ่มเข้าใจแล้วว่าทำไมอาจารย์เหยียนฉางถึงให้ความเคารพอาจารย์ชางหูมากถึงเพียงนี้และเป็นยอดหญิงแห่งยุทธได้เพราะมีอาจารย์ที่เป็นยอดคนเหนือยุทธนี่เอง เมื่อจบคำกล่าว นางประสานมือทำความเคารพอาจารย์ชางหูอย่างนอบน้อมจากนั้นก็เดินออกไปยืนอยู่ข้างสนามอย่างสงบอาจารย์ชางหูก้าวออกมาด้วยท่วงท่าสง่างามแม้เรือนผมของเขาจะแซมสีเงินแต่ร่างกายกลับเต็มไปด้วยพลังราวกับยอดยุทธวัยฉกรรจ์พร้อมกล่าวพวกเจ้าคงรู้แล้วว่าข้าคือใครน้ำเสียงของท่านไม่ดังมากนักทว่ากลับดังก้องในใจของศิษย์ใหม่ทุกๆคนชื่อและความเป็นมาของข้านั้นไม่สำคัญเท่ากับการเข้าใจวิถีแห่งตนเองดวงตาอันลึกล้ำของท่านกวาดมองไปทั่วลานฝึกก่อนจะกล่าวต่อวันนี้พวกเจ้าจะได้เรียนรู้ศาสตร์ที่ข้าใช้เวลาทั้งชีวิตเพื่อ ที่จะมาขัดเกลาพวกเจ้าสิ้นคำกล่าวท่านตวัดชายแขนเสื้อเบาๆฝุ่นทรายในลานฝึกพลันกระจายออกเป็นวงกว้างท่านเหลือบมองศิษย์ทุกคนก่อนกล่าวต่อวันนี้พวกเจ้าจะได้เรียนรู้วิชาวิหคเพลิงเมฆาสวรรค์วิชาที่สืบทอดมาหลายชั่วอายุคนมีเพียงผู้มีจิตใจแน่วแน่เท่านั้นที่สามารถฝึกจนสำเร็จวิหคเพลิงเมฆาสวรรค์มี3ขบวนท่าด้วยกันดังนี้ 1. วิหคเพลิงเมฆาสวรรค์ 2. วิหคเพลิงเมฆาสถานฟ้า 3. วิหคเพลิงเมฆาบัญชาสวรรค์ขบวนท่าแรกมีดังต่อไปนี้อาจารย์ชางหูยกมือขึ้นสูงเหนือศีรษะดวงตาของท่านสงบนิ่งราวกับทะเลสาบต้องจันทราก่อนที่จะก้าวเท้าข้างหนึ่งยกขึ้นขบวนท่านี้จุดเริ่มต้นแห่งการปลุกพลังภายในข้าจะสาธิตให้พวกเจ้าดูลักษณะขบวนท่าเริ่มต้นด้วยท่ายืนปราณสุริยันก้าวเท้าขวาถอยหลังไปเล็กน้อยชูกระบี่ทั้งสองข้างยกขึ้นประสานกันเหนือศีรษะแล้วรวบรวมพลังลมปราณให้แผ่กระจายไปทั่วร่างกายของเรา ต่อจากนั้นก้าวเท้าซ้ายไปข้างหน้าปลดปล่อยพลังทั้งหมดสู่ปลายกระบี่ทั้งสองข้างแล้วกางแขนออกเหมือนกับปีกนกที่กำลังโบยบินแล้วเตรียมปลดปล่อยพลังเมื่อพร้อมแล้วให้พุ่งทะยานสู่ท้องฟ้าตวัดกระบี่ทั้งสองเป็นแนวเฉียงเปรียบเสมือนวิหคเพลิงที่ทะยานขึ้นไปสู่สวรรค์แต่พวกเจ้าต้องระวังความลังเลอย่ากลัวที่จะก้าวไปข้างหน้าและจงเชื่อมั่นในตัวเอง ขบวนท่าแรกเปรียบดั่งวิหคเพลิงที่กำลังโบยบินขึ้นสู่ท้องฟ้าแหวกม่านเมฆาอย่างอิสระ ท่านเคลื่อนร่างกายอย่างอ่อนช้อยแขนและขากวาดผ่านอากาศเป็นวงโค้งเหมือนคลื่นพลังที่พลิ้วไหวแต่กลับแฝงไปด้วยอำนาจที่แข็งแกร่งพร้อมกล่าวพลังที่แท้จริงมิได้เกิดจากแรงมหาศาลเพียงอย่างเดียวแต่เกิดจากการควบคุมที่สมบูรณ์แบบ ท่านตวัดฝ่ามือไปข้างหน้าปรากฏเปลวเพลิงสีแดงทองแผ่กระจายออกเป็นรูปวงแหวนเหมือนแสงอรุณยามเช้าอาจารย์ชางหูกล่าวช้าๆและแสดงท่าทางประกอบอย่าผลีผลามอย่าหุนหันให้พลังของเจ้าค่อยๆแผ่ขยายเหมือนตะวันรุ่ง หลังจากขบวนท่าแรกวิหคเพลิงเมฆาสวรรค์จบลงอาจารย์ชางหูลดมือลงดวงตาอันเฉียบคมกวาดมองเหล่าศิษย์ที่ยืนเรียงแถวอยู่ตรงหน้าทั่วทั้งลานฝึกอบอวลไปด้วยไอร้อนจากพลังปราณเพลิงที่ยังหลงเหลืออยู่ศิษย์ทั้งหลายต่างรู้สึกถึงพลังที่รุนแรงและยิ่งใหญ่ของกระบวนท่าที่อาจารย์แสดงให้เห็นจงฟังให้ดี วิหคเพลิงเมฆาสวรรค์ไม่ใช่เพียงแค่พลังทำลายล้างแต่เป็นศาสตร์แห่งการควบคุมหากเจ้าฝึกฝนจนเชี่ยวชาญเจ้าจะสามารถใช้มันได้อย่างอิสระโดยไม่สิ้นเปลืองพลังปราณอาจารย์ชางหูก้าวไปข้างหน้าพร้อมกล่าวพวกเจ้าลองมาฝึกกับข้าข้าจะดูว่าพวกเจ้ามีความเข้าใจมากน้อยเพียงใดขั้นแรกคือการควบคุมพลังลมปราณอาจารย์ชางหูยกฝ่ามือขึ้นเบื้องหน้าพลังปราณสีแดงสว่างไสวปรากฏขึ้นอย่างนุ่มนวลไม่รุนแรงหรือเกรี้ยวกราดเหมือนก่อนหน้านี้พร้อมกล่าวจงรวมสมาธิและกำหนดพลังลมปราณให้นิ่งสงบศิษย์แต่ละคนเริ่มทำตามคำสอน พวกเขาหลับตาลงทำสมาธิและค่อยๆเรียกพลังลมปราณของตนขึ้นมาทว่ามีบางคนที่ไม่สามารถควบคุมพลังของตนเองได้ทำให้เปลวเพลิงแปรปรวน อาจารย์ชางหูจึงเดินไปอยู่ตรงหน้าศิษย์คนหนึ่งที่กำลังมีปัญหาก่อนจะกล่าวพลังของเจ้าขาดการควบคุมเพราะเจ้าเกรงเกินไปเจ้าต้องปล่อยให้มันไหลเวียนเป็นธรรมชาติอย่ากดหรือข่มมันจนมากเกินไป หลังจากที่ศิษย์ทุกคนฝึกฝนขบวนท่าแรกวิหคเพลิงเมฆาสวรรค์จนเริ่มเชี่ยวชาญอาจารย์ชางหูกวาดสายตาไปรอบลานฝึกสีหน้าของเขาเรียบเฉยทว่ามีแววพึงพอใจอยู่ลึกๆแล้วกล่าว ดี ดี พวกเจ้าทำได้ไม่เลวพร้อมกับก้าวเท้าไปข้างหน้าพลังลมปราณอันมหาศาลเริ่มแผ่ซ่านออกมาจากร่างกายของเขาเปลวเพลิงสีแดงสดโหมกระพือขึ้นรอบตัวปราณอัคคีที่แฝงอยู่ในอากาศร้อนระอุขึ้นทุกขณะเจ้าจงดูให้ดีนี่คือขบวนท่าที่สองวิหคเพลิงเมฆาสถานฟ้าอาจารย์ชางหูขยับตัวอย่างรวดเร็วเท้าของเขาแตะพื้นเบาๆก่อนที่ร่างกายจะพุ่งทะยานขึ้นกลางอากาศขณะเดียวกันฝ่ามือของเขากวาดออกเป็นวงกว้างพริบตานั้นเองปรากฏเงาของวิหคเพลิงสีแดงขนาดมหึมาขึ้นเบื้องหลังของเขาร่างเป็นเงาจางๆทว่ากลับแผ่ความร้อนแรงราวกับว่าเป็นวิหคเพลิงที่มีชีวิตดวงตาของมันเปล่งประกายสีทองเจิดจ้าพร้อมส่งเสียงกรีดร้องดังกึกก้องราวกับฟ้าผ่าขบวนท่านี้เจ้าจะต้องใช้จิตและพลังลมปราณควบคุมวิหคเพลิงให้เป็นหนึ่งเดียวกับตัวเจ้าอย่าหวาดกลัวพลังของมันมิฉะนั้นมันจะเผาไหม้ตัวเจ้าเองแล้วกล่าวต่อจงดูอาจารย์ชางหูสะบัดแขนทั้งสองข้างเพลิงแปรเปลี่ยนเป็นกรงเล็บสีแดงที่ร้อนแรง ดั่งอาทิตย์เงาวิหคเพลิงที่อยู่เบื้องหลังก็ขยับพร้อมกับเขา มันกางปีกออกและตวัดกรงเล็บฟาดลงสู่พื้นดินจนเกิดเสียงดังกึกก้องตูมพื้นดินสั่นสะเทือนเศษฝุ่นกระจายไปทั่วศิษย์ทุกคนมองภาพตรงหน้าด้วยความตื่นตะลึงไม่ใช่เพียงเพราะพลังทำลายล้างของขบวนท่าแต่เป็นเพราะพลังของเงาวิหคเพลิงที่เคลื่อนไหวพร้อมกับอาจารย์ราวกับว่าเป็นเงาสะท้อนของตัวอาจารย์เอง อาจารย์ชางหูพุ่งตัวลงมาจากฟ้าพลังอัคคีหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกับเงาวิหคเพลิงที่เปล่งประกายเจิดจ้าเหมือนดวงอาทิตย์ก่อนจะฟาดพลังลงมาใส่เสาต้นหนึ่งในลานฝึกตูมแรงระเบิดจากเปลวเพลิงสะเทือนก้องไปทั่วพริบตาเดียวเสาหินที่แข็งแกร่งกลับมีรอยไม่เป็นรูขนาดใหญ่และถูกเผาจนมอดไหม้อาจารย์ชางหูลดมือลงช้าๆก่อนจะหันไปมองเหล่าศิษย์เอาละทีนี้ถึงตาของพวกเจ้าแล้วศิษย์ทุกคนเริ่มฝึกตามบางคนพยายามรวมพลังปราณเพื่อสร้างเงาวิหคเพลิงขึ้นมา บางคนปลดปล่อยพลังมากเกินไปจนเปลวเพลิงปะทุออกนอกทิศทางบางคนปล่อยพลังน้อยเกินไปทำให้เงาวิหคเพลิงไม่ปรากฏบางคนเคลื่อนไหวผิดจังหวะทำให้พลังไม่เชื่อมโยงกันอาจารย์ชางหูเดินเข้าไปหาศิษย์ใหม่คนหนึ่งที่กำลังพยายามเรียกเงาวิหคเพลิงแต่ไม่อาจทำได้สีหน้าของเขาฉายแววท้อแท้เจ้าอย่าได้หวาดกลัวเปลวเพลิงในตัวเอง เจ้าต้องปลดปล่อยพลังออกมาอย่างเป็นธรรมชาติมิใช่ฝืนดึงมันออกมา เขาส่งฝ่ามือไปแตะกลางหลังของศิษย์ใหม่และถ่ายทอดพลังให้เล็กน้อยเปลวเพลิงสีแดงค่อยๆก่อตัวขึ้นเงาวิหคเพลิงปรากฏขึ้นจางๆศิษย์ผู้นั้นเบิกตากว้างแล้วอุทานออกมา ข้าทำได้แล้ว อาจารย์ชางหูยืนกอดอกมองศิษย์ทุกคนที่พยายามฝึกฝนด้วยความตั้งใจเขายิ้มเล็กน้อยก่อนจะกล่าวว่าจงจำไว้วิหคเพลิงมิใช่เพียงเปลวไฟแต่มันคือตัวแทนของเจตจำนงและจิตวิญญาณของเจ้าหากจิตเจ้าสั่นไหวเพลิงก็จะดับหากใจเจ้าหวาดกลัววิหคเพลิงก็จะมิปรากฏจงปล่อยให้มันโบยบินดั่งสัญลักษณ์แห่งเจตจำนงอันแน่วแน่ของเจ้า เสียงของเขาก้องกังวานศิษย์ทุกคนพยักหน้าด้วยความฮึกเหิมพวกเขาสูดลมหายใจเข้าแล้วเริ่มฝึกฝนอีกครั้งเมื่อทุกคนฝึกจนปลดปล่อยพลังวิหคเพลิงได้แล้ว อาจารย์ชางหูจึงสอน ขบวนท่าวิหคเพลิงเมฆาบัญชาสวรรค์ต่อไปพร้อมกล่าวบทกลอนดั่งจักรพรรดิแห่งเปลวอัคคีเพียงหนึ่งฝ่ามือก็พลิกฟ้าพลิกแผ่นดินอาจารย์ชางหูสูดลมหายใจเข้าก่อนยกมือขึ้นเหนือศีรษะปลดปล่อยเปลวเพลิงที่ลุกโชนรอบกายพร้อมกล่าวทวงท่าประสานพลังฟ้าดินเขาอย่างป้ายเท้าลงพื้นรวบรวมพลังลมปราณเขาง้างฝ่ามือออกไปข้างหน้าปลดปล่อยเพลิงสีน้ำเงินสร้างเป็นวงเวทกลางอากาศ แล้วตะโกนเสียงดังกึกก้องอัคคีบัญชาสุริยันเขาหมุนตัวพร้อมสับเปลี่ยนกระบวนท่ารวดเร็วฝ่ามือข้างหนึ่งฟาดลงขณะที่อีกข้างแทงไปข้างหน้า เปลวไฟเรืองแสงระยิบระยับดั่งหมู่ดาราบนฟากฟ้าเงาแห่งเปลวเพลิงสีน้ำเงินค่อยๆปรากฏขึ้นกลางอากาศดั่งเทพแห่งเพลิงที่คืนชีพจากจุดสูงสุดของอัคคีศาสตร์นี้ ไม่เพียงเป็นอัคคีธรรมดาแต่คือบัญชาแห่งสุริยันเสียงของอาจารย์ชางหูก้องกังวานกดทับทุกสรรพสิ่งเหล่าศิษย์เบื้องล่างต่างเงยหน้ามองเงาวิหคเพลิงที่สะบัดปีกพายุเพลิงสีน้ำเงินลุกโชนรอบกายของมันในตาเรืองแสงราวกับดวงตะวันในราตรี อาจารย์ชางหูยื่นฝ่ามือไปเบื้องหน้าลมหายใจของเขาสงบนิ่งก่อนที่เปลวเพลิงสีน้ำเงินจะปรากฏออกจากกลางฝ่ามือของเขาพร้อมกล่าวอัคคีสุริยันจงปรากฏ วงเวทเรืองแสงสีครามค่อยๆปรากฏกลางอากาศอัครโบราณเปล่งประกายขึ้นเป็นวงเวทขนาดใหญ่หมุนวนสลับไปมาพลังเพลิงเริ่มรุนแรงแม้แต่พื้นดินและหินยังแตกร้าวอาจารย์ชางหูกล่าวการควบคุมพลังอัคคีจำต้องควบคุมด้วยใจหาใช่กำลัง เสียงกรีดร้องก้องกังวานเงาวิหคเพลิงสีน้ำเงินก่อตัวขึ้นกลางวงเวทปีกที่กว้างใหญ่ดั่งพายุอัคคีแผ่กระจายมันโบยบินเหนือท้องฟ้า เปลวเพลิงร้อนระอุราวกับดวงอาทิตย์ที่ส่องแสงเรืองรองทุกครั้งที่มันสะบัดปีกเปลวไฟสีครามก็ลุกไหม้ปรากฏคลื่นสีครามแผ่ซ่านความร้อนแม้แต่อากาศยังร้อนระอุเสียงกรีดร้องแต่ละครั้งเพลิงสีน้ำเงินสะท้อนเป็นคลื่นพลังทำให้ผืนดินสั่นสะเทือนเปลวไฟสีครามลุกโชนรอบตัววิหคเพลิงปีกอันกว้างใหญ่สะบัดรุนแรงจนก่อเกิดพายุเพลิงที่ร้อนแรงเงาเพลิงอันยิ่งใหญ่พุ่งลงมาจากท้องนภาเปลวไฟสีครามแตกตัวออกเป็นสายแสงเหมือนใบมีดแหวกผ่านชั้นอากาศราวกับดาวหางอัคคีตกลงสู่พื้นโลกความร้อนแผ่ซ่านเป็นวงกว้างแม้แต่ใบไม้ที่ ปลิวในอากาศยังลุกไหม้ เปลวเพลิงสีน้ำเงินแผ่ขยายออกเป็นวงกว้างเผาผลาญทุกสรรพสิ่งที่ขวางหน้าแรงระเบิดจากเปลวอัคคีก่อให้เกิดคลื่นพลังที่ทำให้ฝุ่นทรายพัดกระจัดกระจายไปทั่ว เหล่าศิษย์ที่เฝ้าดูต่างต้องสร้างพลังป้องกันตนเองจากแรงกดดันอันมหาศาลของเพลิงสุริยันบางคนถึงกับทรุดลงเพราะพลังที่เหนือจินตนาการอาจารย์ชางหูกวาดสายตามองพวกเขาด้วยแววตาเคร่งขรึมก่อนจะกล่าวว่าพลังนี้ข้าใช้เพียง3ส่วนเท่านั้นผู้ที่ใช้ จงฝึกฝนจงควบคุมจงรวมจิตให้เป็นหนึ่งเดียวกับมัน ศิษย์ใหม่จะผ่านการฝึกครั้งนี้ไปได้หรือไม่มาช่วยกันเป็นกำลังใจให้พวกเขากันด้วยนะคะโปรดติดตามตอนต่อไป